วันก่อนคุยกับอาเรื่องแบบช่วงนี้มันจะมีพวกลัทธิแปลกๆทำให้คนแบบว่าไปหลงเชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
คุยเมื่อไหร่
นี่
อีกแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ไหนจ้าเรื่องลัทธิต่างๆ
ลัทธิแปลกมันมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ อ่า
อ่าอันเนี้ยจะบอกว่าไม่รู้จะบอกว่า ตกใจหรือแปลกใจดีเพราะมันฟังแล้วมันน่าช็อก
อ๋อ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณผู้ชมค่ะมันมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยไปเข้าร้องเรียนกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ค่ะ
ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดตอนนี้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
กรณีถูกพระที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
หลอกให้มีเพศสัมพันธ์
ไอ้ยะ
อ้างว่าเป็นการต่อดวงชะตาให้กับพระรูปนั้น อันนี้เป็นเวลานานถึงสองปีเลยนะคะ
ฮะ
ต่อดวงชะตาให้กับ
ให้กับ
พระรูปนั้นน่ะแหละ
หลวงพี่ท่านน่ะเหรอ
เอ้า
ใช่นั่นน่ะ
อ๋อ
ตอนแรกฉัน
ก็ใช่ไง
ฮะ
ฉันฟังเนี่ยก็เอ๊ะใช่เห
งง
แล้วเราแล้วเราเป็นคนธรรมดาไปต่อ
รอวะ
แล้วไม่เราต้องไปช่วยเขาอย่างนั้นเหรอ
ชะตาให้ ให้เออสมณะท่านได้เหรอ
อ่า มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนี่แหละ
อ่าคนปลอมบวชแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเป็นเวลานานเกือบสองปีนะที่สามีภรรยาเนี่ยอยู่ที่สำนักสงฆ์น่ะก็คือเข้าๆออกๆอยู่ตรงนั้นนะคะและยังมีการหลอกให้มีเซ็กส์หมู่กับลูกศิษย์คนอื่นด้วย
ฮะ เป็นหมู่
นะผู้หญิงคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเล่าบอกว่ารู้จักพระรูปนี้ผ่านเพื่อนคนหนึ่งก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งนี้มานานสิบปี
โอ้
ส่วนพระคู่กรณีเนี่ยนะอายุประมาณสี่สิบปีค่ะดูน่าเลื่อมใสน่าศรัทธามากนะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ต่อมาช่วงปลายปีหกห้าเนี่ย
เออ
พระรูปนี้บอกว่า ให้คุณผู้หญิงคนนี้
เออ
ฝึกปฏิบัติธรรมขั้นสูงคือละทิ้งอัตตา
เออ
โดยจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับพระรูปนี้เพื่อให้บรรลุธรรมในเรื่องของการไม่ยึดติดตัวตน
อ๋อสักละสักกายทิฏฐิ
อืม
หรือโหเขาละกันอย่างนี้เหรอ
รวมถึงเพื่อเป็นการต่อดวงชะตาให้กับพระด้วยอ้างว่าพลังชีวิตของพระรูปนี้จะหมดแล้วเนื่องจากได้ถ่ายทอดพลังชีวิตให้กับตัวของคุณผู้หญิงคนนี้แล้วก็สามี ตัวของคุณผู้หญิงก็เลยต้อง
ฮะ
ถ่ายทอดพลังชีวิตคืนเพื่อเป็นการตอบแทน
แล้วมีสามี
คือ
พระบอกมีสามีด้วยมี
ด้วยเหรอ
คือถ้ารักและศรัทธาอะไรมากๆนะคำพูดอะไรที่แบบตรรกะที่คนชาวบ้านฟังแล้วมันแบบอีหยังวะ
สามีด้วย
แต่ว่าคนที่รักและศรัทธามากๆอ่ะเชื่อแม่ปุ้ยเชื่อไหม
มันเหมือนปิดหูปิดตาใช่ไหม
เออก็พอจะเข้าใจแต่ว่าเราไม่ปรึกษาคนอื่นเลยเหรอ
คือถ้าเรารัก เราปรึกษาคนอื่นเรากลัวคนอื่นบาป บาปว่าเดี๋ยวมันจะมาติดเตียนอาจารย์อาจารย์เป็นอริยะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปติดเตียนติเตียนท่านอาจารย์แล้วเดี๋ยวเพื่อนบาป ไม่พูดด้วยดีกว่า
ก็ หรือไม่งั้นก็คิดว่าเพื่อนเนี่ยก็คงไม่ใช่ นี่นี่นี่พลังเยียวยาทุกสิ่งสองทุ่มครึ่งเจอกันที่ห้องพิศวงเห็นไหมสิบแปด December ปีหกสี่นี่นะ
โอ้โบราณเลยเนาะ
อ่าอ่า
โอ
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
้ ค่ะแม่
ตอนนั้นน่ะหลงเชื่อเพราะศรัทธาและเลื่อมใสพระรูปนี้มาก
อืมเห็นไหมศรัทธา อืมจริง
จึงยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยต่อมาพระบอกว่า ต้องฝึกต้องเพิ่มการฝึก
อ๋อ
โดยให้สามีไปมีเพศสัมพันธ์กับพระรูปดังกล่าวเนี่ย
อ๋อ
ซึ่ง
เออ
สามีก็ยอม
ก็คือเราต้องละตัวตนของเราไม่ยึดมั่นในกายเราเชื่อแบบนั้นนะซึ่งผิดนะการละสักกายทิฏฐิไม่ได้ละแบบนี้
ฮะ
เนี่ย
คือตัวของเราเราไปไปอุทิศให้อาจารย์เพื่อเติมพลังให้ท่านเป็นโชคดีของเราจังเลยที่เราได้ที่เราได้
ถ่ายทอดพลัง
ได้ทำอะไรเพื่อถวายท่านบ้างอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าท่านได้หมดพลังเพราะว่าในการมา
เพราะว่าท่านทำเพื่อเรามา
ได้ช่วยเรา
ช่วยเรา
มาก
เนี่ย
เนี่ย
สรุปทั้งสามีภรรยาเหรอ
คือคือเหตุผลที่เขาพูดเนี่ย
สุดท้ายสุดท้ายนะเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบเซ็กหมู่ทั้งพระรูปนั้นตนก็คือตัวคุณผู้หญิง
อือหือ
และลูกศิษย์วัดคนอื่นๆรวมแล้วเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนโอ้ซึ่งตอนกำลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาจะเอาผ้ามาปิดตาของคุณผู้หญิงคนนี้กับคุณสามีแล้วก็สั่งให้ลูกศิษย์เนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอไว้โดยพระนี่อ้างว่าจะเอาคลิปเนี่ยนะไปให้เทพองค์หนึ่งที่พระรูปนั้นนับถือดูว่าเออมันมีการทำพิธีแล้วเขาว่าอย่างนี้
อื่นด้วย เทพต้องต้องต้องดูจากคลิปเหรอเทพไม่ได้ว่า
ดู
ทะลุกำแพงไปได้ทุกที่เหรอเป็นเทพนะ
เออ เออ
อ่ะแต่ว่าอันนี้อันนี้ต่อให้ศรัทธาก็จะรู้สึกเอ๊ะแปลกๆนิดนิดหนึ่งนะแต่
เออ เออ
เราจะเอ๊ะแต่เราจะไม่กล้าเถียงจะไม่กล้าพูดเลยเพราะเรา
อ่า เพราะเราอยู่ในตรงนั้นอะเราอยู่ในตรงนั้นเนาะเออเรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้อะไรให้แบบคน
กลัวบาป ใช่เรา เราจะไม่อยากกังขาอาจารย์
ทีนี้ทางเพจสายไหมต้องรอดก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเหยื่อเนี่ยคือคุณสามีภรรยาคู่เนี่ยนะถูกกระทำมาอย่างต่อเนื่องจนต้องเข้าพบจิตแพทย์ค่ะเพื่อรักษาตัวนะคะพอรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นก็ออกมาเตือนภัยให้สังคมรับรู้เพื่อหยุดยั้งการกระทำของลัทธิถวายตัวซึ่งตอนนี้ทางเพจก็มีการประสานไปกับผู้อำนวยการสำนักพุทธนั่นแหละและผู้บังคับการตำรวจภูธรที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ตรวจตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะจนกระทั่งเมื่อวานตอนประมาณสี่โมงครึ่งบ่ายสี่โมงครึ่งเนาะ
จ้ะ
เจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในพื้นที่ที่พระซึ่งเป็นเจ้าสำนักอาศัยอยู่เนี่ยได้แจ้งประสานมายังเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าผู้ถูกร้องเรียนได้โทรศัพท์มาประสานขอลาสิกขาก็คือพระรูปนั้นน่ะโดยให้เหตุผลว่าเพื่อไปต่อสู้ทางคดีกับผู้ร้องเรียนและเพื่อความเบาใจของคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าคณะปกครองสงฆ์ก็จึงทำการลาสิกขาให้และสำหรับพระลูกวัดเนี่ยก็ให้กลับไปสังกัดวัดเดิมของตนเองและคณะสงฆ์ก็จะมีคำสั่งปิดที่พักสงฆ์ดังกล่าวต่อไปตรงนั้นเป็นสำนักสงฆ์
อืม
พอพระรูปนี้ก็คือพอเกิดเรื่องอะเนาะเขาก็เลยปิดแล้วก็ให้พระเนี่ยรูปอื่นๆเนี่ยไปไปสังกัดวัดเดิมอืม
ทำไมเดี๋ยวนี้ลัทธิมันแบบ
เธอแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทางสำนักพุทธเข้าไปทางตำรวจเข้าไปแล้วมันก็น่าจะมีความแบบ มันก็น่าจะใช่อ่ะพูดง่ายถึงขั้นสั่งปิดแล้วก็มีการลาสิกขามันก็น่าจะ
ก็มันผิดไงทั้งโกหกยังไม่พอยังจะ
อืม
แหมศีลศีลข้ออะไรนะข้อสามอ่ะพูดผิดในกามอ่ะ
เออแค่สิ่งเบสิกก็ยัง
ให้ละอัตตาให้ละ
แค่พื้น
ไม่ได้เลย
อัตตา
ใช่
ละอัตตายังไงวะตุ๋ยละอัตตา
มัน คือจริงๆแล้วเราไม่ละอัตตาและเขาใช้คำว่าลดความยึดติดในกายซึ่งจะเป็นพระโสดาบันบุคคลอ่ะต้องละ สักกายทิฏฐิ
แต่มันไม่ได้ละอย่างนี้นะ
ใช่ก็คือเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวของเราจึงไม่เสาะแสวงหาโลภเอาของอันนู้นมาประดับครองกายไม่ใช่ว่าจะเอาตัวของเราไปให้คนอื่นเสพสังวาสได้อะ
อืม
อันนั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะไม่ใช่การละสักกายทิฏฐินะ
น่างงนี่ไงเนี่ย
เออ
ให้เขาเช็คงานเองรับผิดชอบตัวเองอาจารย์ก็ว่างานเขาน่าจะมีปัญหาก็ให้ไหว้ที่บ้านก็ได้ครูสื่อถึงเหมือนกัน
คืออะไร
เออ
ดูโสรสแล้วเลขไม่รื่นไม่ราบรื่นอ๋อนี่คืออะไรก็คือ
คือคือปรึกษาทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องที่บ้าน
เออคือดูให้ทุกอย่าง
เป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ที่จะ
พระมาทุ่มหนึ่งอาจารย์เลย
นอน
นอนเอาแรงก่อนดีกว่า
อืม ซึ่งแบบ คนเป็นแบบบรรพชิตเป็นสมณะอ่ะจะมาต่ออายุตัวเองด้วยการเสพกายเสพเมถุนกับ ลูกศิษย์ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้อ่ะแล้วก็
พลังเยียวยาทุกสิ่งอีกแล้ว
พลัง
พลังอะไรเนี่ย
เติมพลังอ่ะนะ
พลังอะไรอะ
เติม พลัง
เพราะว่า
ภาษาอีสมันแปลว่าอันนี้แหละแม่
เออ
เพศสัมพันธ์นั่นแหละพลังแบบพลังความ
เหรอ
อยาก
ธรรมโมสังโฆ
เออพลังการสั่งเสพกามอ่ะ
อืม
อืม ดูดิ
อืม
ไอ้คำที่เขาลบออกอ่ะ
อืม
เป็นคำว่ามีเพศสัมพันธ์เขียนสั้นๆในภาษาถิ่น อืม
อ๋อ
อืม
ภาษาถิ่น
ภาษาถิ่นใช่ไหม ใช่ที่เหมือนตัวเลขตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
หนึ่งสองสามแล้วก็
อ๋อโอเค
เออนั่นแหละ
เก็ตเก็ต
นั่นน่ะ
เดี๋ยวแม่เขียนให้พี่แอฟเพราะพี่แอฟงงอยู่
เขา ใช่ เขาลบเขาลบออกไป
ถิ่นไหนล่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
เขาลบออกไปเพื่อนั่นซึ่งแบบว่า
อ๋อ คือตอนนี้คนก็คง
ต้องถูกจับสึกอ่ะ
มันเหมือนรู้สึกว่าหมดที่พึ่ง ก็เลยแบบอะไรที่มันไม่น่าจะพึ่งก็ก็ไปเชื่อเนาะ
ใช่จะมีเหตุผลตลอดอ่ะแล้วแล้วแล้วลูกลูกศิษย์ที่
มีคน support ตลอด
จะมีเหตุผลมา support ความเอ๊ะของเรา
ใช่ แล้วก็เราก็จะไม่ค่ากล้าคิดติเตียนว่าพฤติกรรมนั้นไม่เหมาะ
เพราะเรากลัวเราโซเราบาป
กลัวเราจะบาปแล้วเราก็ต้องเชื่อไปซะหมดซึ่งมันก็ผิดหลักกาลามสูตร
แล้วนี่คืออะไร
ชุดเป็นชุดเวลาใส่
ชุดใส่พลัง
ฮะ
ชุดใส่เวลาเติมพลัง
อาภรณ์อมตะ
อ๋อเหรอ
ไปใส่ตอนที่แบบ
อาภรณ์อมตะ
เออ
โอ้
ฉันก็ฉันดู <laughs> ฉันเหมือนดูหนังจีนอะไรเลย
ไปกันใหญ่
ใช่ใช่
ถ่ายทอดถ่ายทอดพลังวิสุทธิ์เหมือนในเอี้ยก้วยเซียวเหลงนึ่งอะไรประมาณอย่างนั้น
อืมอะไรแบบนั้นอ่ะ
ธัมโมสังโฆเนาะ
อืม
เอ้ย
อันเรื่องแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อแต่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อกว่าคือทำไมคนแปลกๆมารวมตัวกันได้อะ คือนึกออกว่าคนแปลกคนแปลกมากๆอ่ะหนึ่งคนก็ก็แปลกแล้วอะแต่ว่า อันเนี้ยปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยหกห้าหกคนมารวมกัน
เออ
มีพระลูกศิษย์
แล้วก็ยังเจอเหยื่อที่แปลก
มีลูกศิษย์ด้วย
อีกก็คือ
ใช่ ที่ยอมอ่ะใช่ไหมเพราะอะไรรู้เปล่าเป็นวิบากที่ทำมา
อืม
อืม
ต้องมาชดมาใช้เขา
หรออาเชื่อว่าวิบากมาทำให้เรามาเจอกัน
เออ เป็นวิบากสิคนเราไม่เคยไม่เคยทำชั่วมาเราก็ไม่ได้ชดใช้เราไม่ต้องชดใช้หรอกแต่ใช้แล้ววันหนึ่งหมดวิบากเกิดสติแล้วก็คิดรู้ว่าเฮ้ยเส้นทางนี้มันไม่ใช่ ลองทบทวนดูดิแบบเราเราเราคิดในด้านนี้เราเราแวดระวังสงสัยอาจารย์มันเป็นเรื่องบาปหรือเปล่าวะแต่พฤติกรรมของอาจารย์ก็ชอบกลเหลือเกิน
ไม่งั้นมันก็หลุดไม่ได้เนาะมันก็มันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วเอางี้
ไม่งั้นมันก็ไม่หลุด หมดเวรหมดกรรมแต่วันที่คนอื่นทั้งโลกติเตียนอาจารย์เราอะแล้วเรายังรักและทุ่มโถมอยู่มันคืออะไรอะ
เออ อืม
หนังสือก็เรียนมาดีๆมีอาชีพการงานมีอะไรดีๆทั้งนั้นเลยอะ
อืม
แล้วทำไมถึงไปเชื่อล่ะ
อืม
ก็เพราะมีวิบากเหมือนกัน
อืม
เรื่องอื่นทำไมทำมาค้าขายร่ำรวย
อืม
แต่ละท่านน่ะ เออแล้วใฝ่ดีอยากจะไปปฏิบัติธรรมอยากจะได้เป็นคนดีแต่ไปเจอคนบาปมาปลอมดีอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
นี่ไม่ใช่พระแล้วนะนี่เป็นคนปลอมบวชแล้วก็มาแสวงหาประโยชน์จากศาสนาของพระศาสดามีนรกเป็นเบื้องหน้าอืม
แย่มาก
จ้ะ